สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่แนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FD ปี สองพันเจ็ด นะครับ จดทะเบียน สองพันแปด นะครับ นี่ รถสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ภายในเป็นเบาะหนังนะ นี่ ภายในดำด้วยนะคันนี้ ผมไม่มั่นใจว่าต้องเป็นตัวท็อปหรือเปล่าถึงจะเป็นภายในดำนะ เนี่ย แต่อันเนี้ยเป็นภายในดำแล้วก็มี แอร์ Auto เดี๋ยวผมตัดเครื่องให้ มี แอร์ Auto มี Airbag เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่ ดูดิ เครื่องนิ่ม ทุกอย่างนะครับ นี่ สวยงาม นี่นะครับ ไปดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมนะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ แห้งๆครับ เอาไปใช้งานได้เลย บอดี้คานน้องคานหน้าอะไรสวยนะครับ นี่ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวดูทรงรถเต็มๆกัน อึ๊บ อ่านี่ นี่ ล้อหม่งล้อแม็กสวยหมดนะครับ เป็น Civic FD ปี สองพันเจ็ด จดทะเบียน สองพันแปด นะ นี่ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเพิ่งไปปิด เอ่อ เงินติดล้อมาให้ลูกค้าเลย ได้เล่มได้อะไรครบแล้วครับ นี่ คันนี้ผมขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนประมาณ ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณนี้แหละ ห้าปีก็ลองมาดูได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ นี่ สีสวยรอบคันครับ นี่ล้อแม็กก็สวยดูดิ แม็กฮอนด้าแท้เลย รถสวยมากคันนี้ ใครหา Civic FD ลองมาดูนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ภายในเป็นหนังดำหมดเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลแผงประตูเป็นดำหมดนะ เนี่ยไม้นะครับ นี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ